สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับบ่าวโอ๋อินดี้ช่องที่มีสาระและสรรพคุณมากมายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นวิถีการดำรงชีวิตพื้นบ้านคลิปเพลง หรือศิลปินเพลงจะลงช่องนี้หมดแล้วครับเนาะที่หลักๆของผมเลยคือสมุนไพรนะครับตอนนี้เนาะครับเนาะ ข้างหลังผมนี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับอีหยังข้างหลังผมเนี่ยครับ หลายคนครับ ที่บ่ค่อยรู้กับสมุนไพรตัวนี้เพราะแถวภาคอีสานเฮาบ่ค่อยมีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แถวภาคอีสานเราไม่ค่อยมี จะเป็นสมุนไพรอะไรนั้น เพราะสมุนไพรตัวนี้ มีทั้งพิษ มีทั้งสรรพคุณ แต่ผมกากบาทให้เลยครับ สมุนไพรตัวนี้ใช้ได้อย่างเดียวคือเมล็ดในของมันครับ ใช้เป็นยาขับถ่ายได้อย่างแรงนะครับเนาะ นอกนั้นทำไมผมถึงต้องห้าม เพราะมันจะเป็นคล้ายๆกับหญ้างวงช้างเลยสมุนไพรตัวนี้ ส่วนมากพ่อแม่พี่น้องหลายคนที่หู้แล้วเอาไปกินมันสิเกิดอาการจังซี่ครับแทบคู่คนครับผม ถึง80%เลยนะครับเนาะถึง80%มันเบากว่างวงช้างนิดนึงงวงช้างมัน90%ครับผม สำหรับที่ตายด้วยสมุนไพรตัวนี้นะครับเนาะ ผมก็เลยอยากเสียอธิบายให้ฟังว่าสมุนไพรตัวนี้ มันจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูก่อนที่เราจะไปดูวิธีกินวิธีใช้สำหรับยาขับถ่ายนะครับ มันมีอยู่ตัวเดียวที่กินได้คือยาขับถ่าย นอกนั้นผมกากบาทให้ผมบอ พูดง่ายๆว่า ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมไม่อนุมัติให้ใช้ยาตัวนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดู ไปทำความรู้จักกับต้นของมันเลย ก่อนที่จะไปรู้จักวิธีกินวิธีใช้วิธีขับถ่ายนะครับเนาะ สมุนไพรตัวนี้ก็คือสบู่แดงนั่นเองครับ บางคนทางภาคอีสานเขาเอิ้นต้นรักครับ ต้นรักสีชมพู แต่มันบ่แมนครับ จริงๆเราชื่อถูกต้องตามตำราของมันคือ สบู่แดงครับผมเบิ้งลำต้นให้ดีๆครับพ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับนี่ใบมันครับนี่ลำต้นมันครับนี่ลำต้นมันเนาะ ลำต้นมันเนาะครับนี่เนาะนี่เนาะลำต้นมันเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ้งต้นที่ว่าหน่วยหลายๆครับ เบิ้งต้นที่ว่าหน่วยหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับนี่ ลูกเยอะครับ ลูกจะเป็นลักษณะนี้เลยเนาะครับเนาะนี่ครับผม ก่อนที่เฮาสิมารู้จักวิธีทำการขับยาถ่ายเนาะครับเอาการเอาไปทำยาถ่ายเดี๋ยวผมสิมาไล่สรรพคุณให้มันฟัง ไล่สรรพคุณให้ฟังเลยว่าทำไมถึงเขาต้องเป็นสมุนไพรต้องห้ามนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาสรรพคุณของมันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าข้อต้องห้ามรากของมันเนาะครับพ่อแม่พี่น้องรากมันข้างล่างเลยเด้อ เอารากของมันเนี่ยรากของมันใช้ยับยั้งเซลล์มะเร็งครับ รักษาโรคหอบหืดเนาะครับใส่เอาไปต้มกินเด้อรากมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องอ้าว ทีนี้เรามาดูใบมันเนี่ยครับใบของมันครับ ใบของมัน ต้มกินแก้ลดไข้ครับผมลดไข้ได้อย่างดีนะครับสำหรับคนที่เป็นไข้แห้งๆนะครับเนาะ ลดไข้ได้อย่างดีเลยนะครับ แก้ปวดท้องครับเอาใบมาต้มเด้อครับ แล้วก็ใบมันเนี่ยใช้ตำพอกแก้ผื่นคัน แก้ฝีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่สำหรับใบมันนะครับเนาะทีนี้เราไปดูก้านใบมันครับนี่เลยก้านใบมันจังสี่ครับพ่อแม่พี่น้องผมจะได้เบิ่งนี่ก้านใบมันครับนี่นะ ก้านใบมันนะครับ ก้านใบมันนี่เอาไปลนไฟนะครับเอาทั้งก้านทั้งใบครับนี่มันมีน้ำยางขาวๆออกเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่แหละยางมันนี่แหละอันตรายนักครับนี่ยางมันเดี๋ยวผมจะไล่สรรพคุณยางมันให้ฟังครับว่าอันตรายขนาดไหน ก้านมันนะครับก้านใบนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก้านใบของมันเนี่ยใช้ลนไฟครับใช้ลนไฟแล้วก็เป่าเข้าหูครับผม เป่าเข้าหู ช่วยลดอาการหูอื้อสำหรับคนที่หูอื้อบ่ได้ยินอีหยังเลยพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ยินครับนี่ก้านมันยางดีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับใส่ลนไฟครับใช้ลนไฟทั้งก้านทั้งใบลนไฟเลยแล้วก็เป่าเอาไอมันเข้าหูครับ เอาไอมันเข้าหูหายหูอื้อทันทีนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ครับ แล้วเมล็ดในมันครับเมล็ดในมันเนี่ยเมล็ดในมันเนี่ยครับเอาข้างในมันเด้อเมล็ดในมันเนี่ยทำให้อาเจียนนะครับเนาะสำหรับคนที่ถือพิษถือหยังนี่สามารถเอามาตำเฮ็ดให้อาเจียนได้นะครับเนาะ นำมาเผาให้สุกครับผม แล้วกิน เป็นยาระบายนะครับเนาะ น้ำมันจากเมล็ดใช้เป็นยา ถ่ายอย่างแรงนะครับเนาะ น้ำมันในเมล็ด ช่วยให้ยาถ่ายพยาธิ ช่วยถ่ายน้ำเหลืองเสียครับผม แล้วก็ใส่มาตำนะครับตำทาบริเวณโรคเรื้อนครับผมนี่แหละครับนี่ครับ นี่จำไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ครับเด้อ นี่จำไว้เด้อครับนี่ นอกนั้นมันยังมีประโยชน์นำมาใส่ในการย้อมสีได้สีเขียวและสีน้ำตาลช่วยทนต่อการตากแดดถูกแดดนะครับนี่ มาย้อมสีได้ครับบาดตอนนี้ห้ามมาฟังข้อเสียของมันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ข้อเสียของมันมีอะไรมั่งเดี๋ยวผมจะ ไล่มนให้ฟังเลยนะครับเนาะข้อเสียของมันที่ผมต้องห้ามสมุนไพรตัวนี้เพราะอะไรครับผม พิษสบู่แดงนะครับน้ำยางใสมีพิษที่ผมหักให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเมื่อกี้แหละครับเนี่ยหักแล้วน้ำยางใสมันสิออกเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งเด้อเนี่ยครับ น้ำยางใสมันสิออกเนี่ยครับเนี่ยน้ำยางใสออกแล้วออกแล้วครับนี่ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วน้ำยางใสเนี่ยครับเนี่ยแหละน้ำยางใสตัวนี้แหละเนี่ยนี่แหละ น้ำยางใสเนาะครับเนาะ ระคายเคืองต่อผิวหนังทำให้คันปวดแสบปวดร้อน และแสบบวมเข้าตาตาอักเสบครับวิธีแก้ล้างด้วยสบู่ขั้นเบื้องต้นนะครับล้างด้วยสบู่ครับผม ครับ แล้วก็ทาครีมแก้คันก่อนนะครับวิธีแรก เมล็ดของมันครับพิษจากเมล็ดของมันครับผมเมล็ดในเด้อ ทำให้ระคายเคืองครับ ระบบการเดินอาหารคลื่นไส้ครับกระหายน้ำคนที่ถือพิษนี่จะหู้สึกกระหายกล้ามปวดศีรษะอย่างแรงครับม่านตาขยายครับผมเลือดออกในท้องครับ มีอาการสั่นท้องเดินปวดท้องจุกเสียดทำให้อ่อนเพลียถ่ายเป็นเลือดความดันโลหิตต่ำ ผิวหนังแดงมีอาการชักเป็นอัมพาตและมีอาการ เพ้อฝันเพ้อไปเรื่อยเปื่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคันไผถือพิษคันไผถือพิษมาแล้วครับเนี่ยมีอาการเป็นอย่างนี้เพ้อฝันไปเรื่อยเปื่อยนะครับเนาะนี่แหละครับผม และน้ำมันจากเมล็ดมันครับผม เนี่ยน้ำมันจากเมล็ดน้ำมันจากเมล็ดในตัวนี้แหละครับผม มีพิษอย่างแรงทำให้อาเจียนปวดท้องอย่างแรงบางคนถึงกับปวดท้องจนตายครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับสาเหตุที่ผมทำไมถึงต้องทำ กากบาทให้กับสมุนไพรตัวนี้ครับผม ที่มันทำได้อย่างเดียวคือยาถ่ายนะครับเนาะเดี๋ยวผม จะไปอธิบาย ยาถ่ายให้ฟังครับเรามาทำความรู้จักกันกับต้นสบู่แดงเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องทีนี้เราไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำยาถ่ายกันเลย ออกห้อนพ่อแม่พี่น้องออกห้อนครับเพราะว่าผมไปเด็ดมา ผมไปหามาแล้วผมถือยางโอ้ห้อนบูบูเลยครับนี่แหละทำไมผมถึงต้องเป็นสมุนไพรต้องห้ามครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ มันมีวิธีที่เฮ็ดได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องมีวิธีที่ทำได้อยู่นะครับฟังดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมีคุณอย่างเดียวครับเพราะว่าผมได้กากบาทไปแล้วครับ สมุนไพรตัวเนี้ยผมกากบาทไปแล้วนะผมกากบาทเลยครับผมบ่แนะนำให้ใส่เด้อครับเด้อ ครับจากประสบการณ์ที่ผมได้เรียนมากกับครูจิระนี่ครับ ผมบ่ให้ใส่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับฟังผมเด้อแต่ใช้ได้อย่างเดียวคือ อันนี้ปลอดภัยครับผมปลอดภัยแท้ครับผม คือเมล็ดมันนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเมล็ดมันนะครับนี่เมล็ดมันนะครับ เมล็ดตัวนี้พ่อแม่พี่น้องฟังผมเด้อครับเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาเมล็ดมันเนี่ยไปเผาไฟครับผมเอาจักหน่วยก็ได้ครับไปเผาไฟ ครับ ไปเผาไฟ เผาไฟให้สุกนะครับเนาะครับไปเผาไฟให้สุก มันแล้วแต่คนนะครับพ่อแม่พี่น้องบางคนก็เผาไฟให้สุกแล้วก็เอามาหย่ำเลยเอาเม็ดเนี่ยมาเคี้ยวเลยครับผมแล้วก็กลืนเลยกลืนเพียงแค่3เม็ดรู้เรื่องครับพ่อแม่พี่น้องถ่ายครับผมเพราะมันเป็นยาถ่ายอย่างแรงนอกจากมันจะเป็นยาถ่ายแล้ว มันยังขับถ่ายพยาธิ ในตัวของเราออกอีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับผมขับน้ำเหลืองเสียออกอีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้องได้3อย่างเลยครับ เราเอาเมล็ดมันไปเผาครับ แล้วเอาไปใส่โคกตำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออีกวิธีหนึ่งคือเผาสุกแล้วเอาไปใส่โคกตำครับผม พอเอาไปใส่โคกตำแล้วปุ๊บ มันก็ ตำให้บดละเอียดแล้วละลาย กินกับน้ำร้อนครับผมน้ำร้อนของเราเลยครับเด้อน้ำอุ่นนะครับเอาใส่น้ำอุ่นไล่กินเลยครับผม กินแค่2ช้อนชาครับผมหรือ30 ซีซีสำหรับคนใหญ่นะครับรู้เรื่องครับพ่อแม่พี่น้องทายครับผม พยาธิก็ออกน้ำเหลืองเสียก็ออกครับ สบู่เลือดเนี่ยมันมีอยู่2,000เด้อพ่อแม่พี่น้องผมจะบอกให้สบู่เลือดพันนี้คือเป็นสมุนไพรต้องห้ามแต่สบู่เลือด พันที่อยู่ทึ่งภูเขามันจะเป็นหัวคือจังหัวผักหัวเผือกหัวมันหัวกอยครับผมนั่นแหละสบู่เลือดตัวนั้นนะสรรพคุณเยอะนะครับ สบู่เลือดตัวนี้ครับผมหรือ สบู่แดงครับผม เพราะบางคนก็เอิ้นสบู่เลือดบางคนก็เอิ้นสบู่แดงแต่สบู่เลือดจริงๆแล้วสรรพคุณมันอยู่บนเขานู่นครับมันหลายสรรพคุณอันนั้นว่าอันนั้นว่าเป็นอันตรายครับผม แต่นี้ที่เขาเรียกถูกต้องคือสบู่แดงบางคนก็เอิ้นสบู่เลือดครับผมสบู่แดงคือสมุนไพรต้องห้ามเหมือนงวงช้างที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฟังดีๆเด้อครับเด้อครับนอกนั้นคือมันต้องห้ามหมดที่ผมประกาศลงไปแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้ให้เอาไปเผาไฟเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเผาไฟเด้อ เผาไฟแล้ว บางคนก็ยำเลย3ในครับคันยำเนี่ยถ้าเกิดเคี้ยวเม็ดมันเนี่ยครับเคี้ยวแค่3เม็ดนะพ่อแม่พี่น้องถ้าเกิดเคี้ยวเม็ดเคี้ยวแค่3เม็ดนะครับ คันเอาไปตำครับผมตำแล้วเราตักใส่ประมาณ1ช้อนยาของเด็กหน่อยที่เขาใส่ เด็กหน่อยครับผมที่เอายาป้อนเด็กหน่อยนะครับผมยาเสือตางูตาอย่างก็แล้วแต่ครับแต่ที่ป้อนเด็กหน่อยนะครับ ให้เฮา ตักไป1ช้อนละลายครับหลังจากเอาไปตำแล้วนะไปละลายใส่น้ำกิน30 ซีซีครับผมพ่อแม่พี่น้องทายบ่เศร้าครับ1ได้ขับถ่ายออกเป็นยาขับถ่ายอย่างแรง2ยาถ่ายพยาธิถ่ายพยาธิออกจนเกลี้ยงพุงครับ3ขับน้ำเหลืองเสียออกใน ร่างกายเราครับผมนี่แหละคือข้อดีของมันมีสำนีนอกนั่นครับผมไอ้ยับยั้งเซลล์มะเร็งเนี่ยผมบอแนะนำให้ไปกินเลยครับเพราะว่ากินเข้าไปแล้ว มันมีผลภายหลังครับพ่อแม่พี่น้อง ครับแต่ส่วนมากคนสิกินถึกหน่อยครับตัวใดดีผมก็จะบอกว่าดีตัวใดบ่ดีผมก็จะบอกตามตรงเลยว่าบ่ดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ตัวนี้ผมกากบาทให้เด้ออย่าไปกินเด้อครับใช้เป็นยาถ่ายได้อย่างเดียวเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อคันกินไปแล้วได้สิขี้ออกเลือดได้สิเป็น อาการเพ้อบางคนก็ชักเก่งไปเลยแล้วก็เพ้อฝันว่าละเมอกูเป็นอย่างสุดกูเป็นอย่างสี่หมายถึงบ้าไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมได้ บอกสรรพคุณมันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมครับข้อดีประโยชน์ของมันก็มีอยู่2ข้อไปย้อมสีน้ำตาลกับสีเขียวครับผม ทนต่อแดดก็แค่นั้นเองครับผม สำหรับคลิปนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมเอามาบอกด้วยครับเด้อบางคนรู้จักดีบางคนยังใส่อยู่ครับนะพ่อแม่พี่น้องนะครับผม อีกวิธีหนึ่งที่ใส่ได้ก็คือเอาก้านของมันมานะครับมาล่นไฟครับใบมันมาเป่าใส่หูให้หายหูอื้อเพราะว่ายาตรงนี้มันหายหูอื้อจริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ได้แค่นี้แหละครับผม อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องสรรพคุณทุกตัวนะครับสมุนไพรทุกตัว ก่อนกินก่อนใช้ให้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยครับพ่อแม่พี่น้องข้อมูลที่ผมเอามาไม่ผิดแน่นอนครับผมเพราะตัวนี้ผมเรียนมาโดยตรงถ้าตัวไหนผมไม่ได้เรียนมาผมก็จะพยายามไปหาข้อมูลมาให้นะครับเนาะแต่ตัวนี้ผมเรียนมากครับผมรู้ว่าตัวนี้มันเป็นจังไดนะครับเนาะคือจังง่วงช้างแหละครับพระครูไม่ให้เอาลงไม่ให้ให้เอาลงให้พ่อแม่พี่น้องดูว่างวงช้างมันเป็นยังไงสรรพคุณเป็นยังไงตัวนี้ก็คล้ายๆกับงวงช้างครับพ่อแม่พี่น้องพิษร้ายแรง กินมีประโยชน์อยู่แต่พิษมาทีหลังครับผม ส่วนมากกินบ่ถือสิถอยปวดท้องท้ายท้องท้ายท้องเป็นไปทั่วครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้มีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไม่ขาดมือนะครับเนาะพี่น้องการงานหน้าที่การงานก็ดีเหมือนทุกอย่างนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับกดติดตามที่สำคัญนะครับกดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ